หานลี่รู้สึกโมโห เขาจึงรีบคว้าเชือกแล้วเริ่มปีนต่อ แต่ทุกส่วนในร่างกายของหานลี่แทบไม่มีเรี่ยวแรงหลงเหลืออยู่ แม้แต่เชือกเขาก็ยังจับไว้ไม่แน่น หลังจากที่เขาออกแรงสุดความสามารถในการปีนไปถึงปลายเงื่อน แล้วนั่งพักอยู่บนนั้น เขารู้สึกว่าร่างกายเริ่มอ่อนแรง แม้แต่แรงที่จะขยับนิ้วก็แทบไม่มี เขาหันกลับไปมองเห็นเด็กจำนวนหนึ่งนั่งพักอยู่บนหลังภูเขา พวกเขากำลังหายใจเหนื่อยหอบ ดูเหมือนทุกคนจะใช้แรงเฮือกสุดท้ายไปจนหมดแล้วเช่นกัน หานลี่ทำได้เพียงฝืนยิ้ม และรู้ว่าตัวเขาประเมินบททดสอบนี้ต่ำเกินไป โชคดีที่เขาไม่ได้อยู่รั้งท้าย เขาหันไปมองศิษย์พี่ผู้เย็นชาคนเดิมอยู่ข้างหลัง เขาจึงตัดสินใจเดินหน้าต่อ และแม้ว่าเขาจะไม่มีทางปีนได้ขึ้นก่อนเที่ยง อย่างน้อยตามที่กำหนดไว้ก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าการห้อยอยู่บนเชือกเช่นนี้ หานลี่ยื่นมือที่เริ่มแข็งคว้าเชือกอยู่หลายครั้ง จนเรี่ยวแรงของเขาเริ่มกลับมา จากนั้นเขาก็ค่อยๆมันตัวขึ้นไปตามแนวเชือก แต่ตอนนี้มือทั้งสองของเขากลับไม่ฟังคำสั่ง และไร้เรี่ยวแรงจับเชือกให้แน่น เขาจึงตัดสินใจหยุดอยู่ตรงนั้น